สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศี กุมค่ะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 20 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็คักกันไป อย่าจริงจังจนมากเกินไป อย่าฟังไว้เป็น guideline ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ มีผลตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนถึงสิ้นเดือน 30 พฤศจิกายนนะคะ อาจจะเป็นเขาก็ได้ที่ทำนายหรืออาจจะเป็นเราก็ได้นะ รับแต่พลังงานดีๆเข้าไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีก็แก้ไขกันไปนะคะ มาแบ่งเป็น2ช่วงนะคะ คนที่คลุมเครือกับคนรักเก่านะคะ มาดูคนที่คลุมเครือเลยดีกว่า สำหรับคนที่คลุมเครือความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมนะคะ มีไพ่3ดาบ ความรักความสัมพันธ์มันดูเหมือน มันเจ็บปวดจัง มันดูเหมือนอกหักจัง ไพ่บอกว่ามีการเลิกลา เพราะบุคคลที่3หรือเปล่าคะ ชาวราศีกุม ในที่นี้ก็คือเหมือนใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนที่ friendly หรือเจ้าชู้นิดนึง ไพ่ The Hangman คุณได้เสียของรักไปแล้ว นะคะ ไพ่5ดาบคุณไม่โอเคเลยกับความรักความสัมพันธ์นี้ มีก็เหมือนไม่มีไพ่ The Fool ปล่อยค่ะ ไพ่บอกนะ King of Cups ค่ะ เอ้ย โทษทีค่ะ Knight of Cups ค่ะ ถามว่ายังรักอยู่ไหม รักค่ะ เขาก็ยังมีความพยายามที่อยากจะมีคุณอยู่นะ เพราะไพ่ The Lover เขายังรักยังหลงคุณอยู่ ยังแบบหลงอยู่ แต่ด้วยความที่ว่า2ดาบจะเดินหน้าถอยหลังก็ไม่ได้ มันมีแต่ความที่เสียใจ ไพ่ The Hangman คุณก็เป็นคนที่คิดมากคิดหนักอยู่แล้วอ่ะ มันเหมือนประมาณที่ว่าคุณควรที่จะปล่อยดีกว่าไหม อะไรประมาณนี้ เหมือนคุณได้คิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างค่ะ เนี่ยไพ่บอกว่าเหมือนคนที่คิดทบทวนอ่านเรื่องราว ของต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันเหมือนประมาณที่ว่าคุยก็คุยน้อย สื่อสารก็สื่อสารน้อย ไพ่บอกว่า3ดาบเหมือนคนที่อกหัก มันเป็นรักสามเศร้าหรือเปล่า อันนี้ต้องมาเปิดไพ่กัน แต่ละคน บางคนอาจจะเป็นการที่ปล่อยละเลยนะ เพราะไพ่ The Fool หรืออาจจะเป็น3ดาบค่ะ อาจจะเป็นรักสามเศร้า เหมือนคนอกหักบอกเลิกกันไป ไพ่ Justice ค่ะ คุณอยากได้ความชัดเจนจากเขา ถ้าความชัดเจนเนี้ย รักก็รักจริงอะ แต่ความชัดเจนไม่มี ไพ่ก็บอกว่าจบดีกว่า นะ จบทั้งๆที่ยังรักค่ะ ไพ่3ถ้วยนะ ตอนนี้ก็คือเหมือนประมาณที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะดูเหมือนเป็นเพื่อนก็ได้เนาะ แต่เขาก็พยายามอยู่ ช่วงนี้ใครสักคนนึงอาจจะดื่มบ่อยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อาจจะกินเหล้าดื่มนะคะ แล้วแต่บุคคลนะ หรืออาจจะติดเพื่อนค่ะ ไพ่บอกว่าเหมือนประมาณที่ความรักความสัมพันธ์นะ มันรักจริง มันหลงจริง แต่5ดาบฉันไม่โอเคเลย มีไพ่ The Hangman มาตั้งแต่แรก 5 ดาบ ข้างบนไม่ค่อยสวย สุดท้ายมันก็ต้องเป็นการหยุดอ่ะ พอคิดทบทวนดีแล้วว่ามันดีที่สุดแล้ว ชาวราศีกุมคิดแบบนั้น อาจจะเป็นชาวราศีตุลค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะดูเหมือนคนที่เป็นคน friendly เจ้าชู้เนาะ มาดูซิว่า เขารู้สึกยังไงกับชาวราศีกุม ขอไพ่ค่ะ ให้กับชาวราศีกุมค่ะ ไพ่ของความหยุด ไพ่ The Emperor ค่ะ จริงๆเขาก็จริงจังกับคุณนะ แต่ช่วงนี้คุณโกรธเขาบ่อยหรือเปล่าคะ ชาวราศีกุม โกรธบ่อย อีโก้สูงด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนแบบคุณอาจจะแบบ จู้จี้จุกจิกอะ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ค่ะ ที่เป็นจู้จี้จุกจิก แต่เขาก็พยายามสื่อสารนะ ช่วงนี้เขาเห็นคุณแบบดูดีมีเสน่ห์มากเลยค่ะ ไพ่ The Star คนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะคะ ไพ่ The Tower ความรักความสัมพันธ์เขาก็รู้สึกว่า เอ้ย ทำไมมันพังอย่างนี้ ทำไมคุณถึง อารมณ์แปรปรวนประมาณนั้นค่ะ ไพ่ Queen of Wands ค่ะ ปัญหาทุกๆอย่างเขาก็คิดว่า มันอยู่ที่คุณน่ะ Queen of Pentacles เขาเห็นคุณเงียบ ไม่พูดคุย ไม่สื่อสาร อีโก้มาก นิ่งมาก จริงๆ 8 กระทา แล้วก็ 9 เหรียญ เขายังอยากที่จะไปกับคุณอยู่เลยค่ะ ชาวราศีกุม มีเกณฑ์พัฒนาค่ะ แต่ไพ่บอกว่าไพ่ Death ความรักความสัมพันธ์นี้ The Tower Death คือเหมือน คุณชอบบอกเลิก หรือว่าคุณแบบ จะไปจากเขาตลอดเวลา Queen of Cups ค่ะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่แล้วเนาะ เป็นทุกๆอย่าง ดูสีเรียง Queen ถือกระทา Queen ถือเหรียญ Queen ถือถ้วยเนาะ ประมาณที่ว่าเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่โอเคแล้วอะ เขาคิดไว้แล้วอะ ประมาณนี้ค่ะ แต่ด้วยความที่เขาก็ระแวงคุณเช่นกัน เพราะคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ หรือเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะหรือเปล่า ไพ่บอกว่า1เหรียญค่ะ มันอาจจะมีคำพูดหนึ่งที่มันอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันดูแย่ค่ะ ไพ่บอกว่าอาจจะมีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ คุณกับเขานะ ไพ่บอกว่า8เหรียญ ถามว่าเขาใส่ใจคุณไหม เขาใส่ใจนะ ช่วงนี้เขาอาจจะเห็นคุณเรียกร้องความสนใจ ช่วงนี้เขากลับกลายเป็นว่าคุณเงียบสนิทนะคะ เขาก็พยายามที่จะใส่ใจคุณแต่คุณเงียบใส่เขานะ ไพ่บอกว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่แหละนะ แล้วด้วยความที่ว่าความรักความสัมพันธ์มันอาจจะดูไม่ค่อยหวือหวา ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่มันก็ต้องบอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ มาดูค่ะ จากไพ่นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษค่ะ เขาอาจจะอายุเยอะกว่าคุณ หรือเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมากกว่าคุณค่ะ อาจจะเป็น โทษทีค่ะ หรือเขาเป็นคนที่ความคิดเป็นผู้ใหญ่นะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์และดูดีนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกุมค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ชาวราศีพิจิก ราศีกันค่ะ คนนี้อาจจะเป็นคนโลกส่วนตัวหน่อยเนาะ แต่เขาก็เป็นคนที่ใจดีทีเดียวค่ะ เป็นคนที่ friendly ใจดี ดูเหมือนคนเจ้าชู้ แต่ไพ่ไม่มีการขึ้นของรักสามเศร้านะ ขอไพ่หน่อยค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นแบบไหนคะ ของชาวราศีกุมค่ะ Queen of Cups ค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณใจเย็นๆ Page of Pentacles ค่ะ ลักษณะที่ว่าการพูดคุยมันก็ต้องคุยกันบ้างอะไรบ้างนะคะ ไพ่บอกว่าไพ่ The Lover ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังรักกันดีอยู่ ยังเป็นอะไรที่มันดู happy ค่ะ ไพ่8เหรียญค่ะ มันอาจจะต้องมีการใส่ใจหรือพูดคุยกันมากกว่านี้นะคะ อาจจะเป็นชาวส่องหรือตัวคุณนะคะ ไพ่มันเป็น เปิดกว้างนะ ณ ตอนนี้คือชาวราศีกุมมาคิดมากคิดหนักมากทีเดียวแล้วอ่ะเขากลัวที่จะเสียคุณไปนะคะ ชาวส่อง มีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ และก็มีคำพูดดีๆ ที่เขารู้สึกว่าเหมือนฉันต้องอยู่ตรงนี้ King of Cups ค่ะ เอ้ยโทษทีค่ะ Knight of Cups ค่ะ ลักษณะที่แบบเหมือน เขาก็ยังรักอ่ะ เวลาที่ได้เจอคุณนะ มันเป็นอะไรที่เขาแบบแฮปปี้มาก เขารู้สึกหลงใหลคุณนะคะ ไพ่บอกว่าตอนนี้กลายเป็นว่าชาวราศีกุมตีกับความรู้สึกตัวเองอยู่นะคะ Knight of Wands ลักษณะที่แบบว่าปัญหาทุกๆอย่างอ่ะ มันต้องแก้ไข อันนี้ต้องบอกเลยว่าจริงๆคุณก็คิดเหมือนกันว่าเขามาเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่า ไพ่บอกว่าเดี๋ยวก็กลับมาเหมือนเดิม ต่อให้คุณเลิกกันแค่ไหน คุณจะยังไง มีไพ่6ถ้วยก็ยังมีการกลับมา มีไพ่8ดาบ มีโอกาสที่คุณจะบล็อกกันหรือมีการปิดกั้นกันนะคะ มีใครสักคนหนึ่งที่อีโก้สูงมากๆค่ะ ยังไม่โอเคกับความรักความสัมพันธ์นี้ Seven of Pentacles ค่ะ ในช่วงนี้ก็เป็นการที่คุณเน้นไปเรื่องของการงานก่อนดีกว่าไหม ดีกว่ามีความวุ่นวายเข้ามาให้คุณปวดหัว ไพ่ Judgment ค่ะ คุณยังเป็นดวงที่คู่กันยังผูกกันอยู่ค่ะ ยังไม่ไปไหนนะชาวราศีกุม แต่ไพ่บอกคุณเจ็บมากๆเลย ไพ่ The Hangman ไพ่เจ็บ ไม่ต้องห่วงค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังกลับมาเหมือนเดิม ยังเจ็บอีกอยู่ค่ะ นะคำว่า Judgment จริง ดวงคุณยังผูกกันอยู่ ยังไม่ไปไหนกันอ่ะ มันยังอยู่ในห้วงที่ยังอยู่ด้วยกันอยู่ ยังอยู่ในครอบคลุมที่ยังอยู่ด้วยกันอยู่ค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่า หรือเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมากกว่าคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษ แล้วก็ชาวราศีมิถุนค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะไพ่บอกว่าต่อให้คุณเจ็บยังไงคุณก็ยังกลับมาหากันและกันอยู่ค่ะไพ่เด่นนะ มาดูซิว่า เขาอยากบอกอะไรชาวราศีเมษค่ะ เอ้ยราศีกุมค่ะ โทษที ขอไพ่ค่ะ เขาอยากบอกอะไรชาวราศีกุมเอ่ย ช่วงนี้คุณอารมณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะไพ่บอก เขาก็ตั้งใจมุ่งมั่นที่จะแบบพาคุณไปถึงฝั่งอยู่นะ ชาวราศีกุม ดูดิความรักความสัมพันธ์ของคุณกว่าจะได้มามันก็ยากเย็นมากเลยนะ เขาก็รู้สึกเหมือนกันค่ะ จริงๆเขาไม่มีใครแล้วอ่ะ เขาก็ปิดใจเพื่อคุณแล้วค่ะ แต่เขาเป็นคนที่ friendly เป็นคนที่แบบเข้าหาคนก็พูดง่ายๆนะ มีแฟนก็เหมือนแบบไม่มีแฟน เพราะเขามัวแต่ไปแบบอยู่กับเพื่อน อยู่กับเพื่อนฝูง เป็นคนที่มีประโยชน์ส่วนรวมอ่ะ นะคะ มาดูซิว่าไพ่สรุปค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือคุณอยู่เฉยๆ ไพ่บอกว่าคุณเป็นแม่ของลูกพ่อของลูกได้ดีเลย เขาคิดไว้แล้ว แต่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ เห็นไหม คุณมันเหมือนคนที่เคว้งคว้างอะ แต่จริงๆแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย เห็นไหม มีโอกาสที่จะมีลูกมีอะไรด้วยกันค่ะ เขาก็ตั้งใจไว้แล้วเนาะ มาดูให้กับคนรักเก่าดีกว่านะคะ ขอไพ่ให้กับคนรักเก่าของชาวราศีกุมหน่อยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิดด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรก็อะไรผิดพลาดก็ขออภัยไว้ในที่นี้นะ มาดูให้กับคนรักเก่าค่ะไพ่ The Fool นะตอนนี้ก็คือเหมือนโสดหลั่นล้าเนาะชาวราศีกุม ไพ่บอกว่ายัง มีเกณฑ์มีคนเข้ามาชอบ ถามว่ายังรักอยู่ไหมมันก็ยังมีความรักอยู่ ลักษณะที่ว่า คุณอาจจะอกหักกับเขาเพราะว่ามันมีเรื่องบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง คุณอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เขากลับมาหรือเปล่าคะ หรือคุณอาจจะทำบุญร่วมกันไว้เยอะเนาะไพ่ถึงปรากฏมานะคะ5เหรียญค่ะ คุณอยากจะง้ออยู่เหมือนกันนะ คุณก็แคร์เขาอยู่ไพ่บอกว่า Queen of Cups เขาก็คิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่อยู่นะคะ ยังรักอยู่ ยังแคร์อยู่ ไพ่บอกว่า Seven of Cups ณ ตอนนี้ก็คือเหมือนจับอะไรไม่ค่อยได้ ก็คือมันเหมือนเป็นแค่ตัวเลือกไปแล้ว ไพ่ The Tower ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันพังไปแล้วเนาะ มันยังจับต้องอะไรไม่ได้นะ ณ ตอนนี้ มันเป็นอะไรที่จุดๆเดิมๆ ต้องบอกว่าคุณยังฝังและจำอยู่นะ ชาวราศีกุม อะไรลืมได้ก็ลืมนะคะ ไพ่บอก Wheel of Fortune จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางทิศที่ดีค่ะ Pick of Wands ถ้าเขาจะกลับมาเขาก็กลับมาในเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ว้าว 8 กาถา ใครที่รอการติดต่อ มีเกณฑ์ที่จะติดต่อมาเร็วๆนี้ Four 4 เหรียญค่ะ เขายังเป็นห่วงคุณและเขายังกักคุณไว้อยู่ อารมณ์ประมาณว่ายังไม่ได้กลับมาเป็นคืน ยังไม่กลับมาคืนดีเหมือนคนรักนะ Six of Wands คือความรักความสัมพันธ์ของคุณต่างคนต่างก็เอาชนะกันอยู่ ยังอยากเอาชนะกันอะ ไพ่บอกว่า สุดท้ายแล้วมันก็เลิก อันนี้ต้องบอกเลย มีการกลับมาไหม กลับมาสื่อสาร เพราะเรื่องผลประโยชน์นะคะ ยังกักอยู่ ยังหวงเราอยู่ ยังอยากให้เราอยู่ตรงนี้ กลัวเรามีคนใหม่ ถามว่าชอบไหม ยังชอบอยู่ แต่ก็ให้เป็นแค่ตัวเลือก เพราะเขาก็มีคนของเขาอะ เหมือนมีสามดาบ ก็มี นะ กลายเป็นว่าสุดท้ายเราจะเลือกที่จะออกมาเองค่ะ 8ถ้วย ออกมาทั้งๆที่ยังรักเอง ยังรักอยู่นะคะ พูดผิด ถามว่าเขากลับมาเขาจะมาทำตัวดีอยู่นะ แต่ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีกุม มาดูเลยว่าเป็นชาวราศีอะไร ชาวราศีพฤษภค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนธรรมะธรรมโมอยู่เหมือนกันค่ะ ไพ่ The Fool ตอนนี้ก็เป็นโสดอยู่ ก็มีเกณฑ์มีคนเข้ามาชอบนะคะ ชาวราศีกุม ขอไพ่หน่อยค่ะ เขารู้สึกยังไงกับเราคะ คนรักเก่าของชาวราศีกุม Justice เรื่องของความถูกต้อง เหมือนเขาก็รู้นะ รู้ตัวว่าเขาผิด Queen of Wands ลักษณะที่ว่าปัญหาทุกๆอย่าง มันอยู่ที่ตัวคุณนะคะ ชาวราศีกุม Knight of Swords มันเหมือนประมาณที่ว่า ความรักความสัมพันธ์คุณ เขาคิดแต่ว่าคุณเป็นคนที่เอาแต่ใจหัวร้อน ได้แต่บ่นหรือว่าเขาตลอดเวลา Seven of Wands ก็เหมือนประมาณที่ว่า ความรักความสัมพันธ์ก็คือมันเหมือนคนที่ปล่อยกันแล้ว อยากจะแก้ไขปัญหานะ เขาก็คิดนะ แต่ว่ามันเป็นไปได้ยากแล้ว อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน ดูเหมือนไพ่ The World มันเป็นไปอะไรที่จับไม่ได้แล้ว ถามว่ารักไหม เขาก็ยังรักอยู่ค่ะ ชาวราศีกุม สี่คทาเขาหวังไว้ตั้งแต่แรกเนาะเขาอยากจะ ทำอะไรกับคุณเพื่อความมั่นคงอยู่นะ ไพ่ The Sun จริงๆเขาอยากจะมีลูกอยากจะแต่งงานกับคุณนะ หรือว่าคุณอาจจะมีผลประโยชน์ในเรื่องการที่ว่าคุณมีลูกกับเขาอยู่แล้วหรือเปล่านะไพ่บอกว่า Wheel of Fortune เขาก็คิดบวกนะคะ ถ้ามันเป็นอารมณ์ที่ว่าต่างคนต่างไม่มีแล้วก็กลับมาเริ่มต้นเป็นเพื่อนกันก็ได้ นะคะ เขายังเห็นว่าคุณเป็นคนที่บางทีก็นิสัยเด็กเอาแต่ใจอยู่เหมือนกัน สามถ้วยค่ะ อยากกลับมานะกลับมาเป็นเพื่อนก็ได้กลับเป็นมิตรภาพก็ได้เพราะไพ่บอกว่าเขายังรักอยู่ยังอยากเจอคุณอยู่แต่ด้วยความที่ว่า เก้าถ้วยนะคะ เขาก็มีตัวเลือกเยอะเนาะถ้าดูจากไพ่ Knight of Wands มันทุกๆอย่างมันก็มีกำแพงซึ่งกันและกันไพ่ The Star คนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์และดูดีนะคะ มีคนเข้าหาเขาเยอะแหละอารมณ์ประมาณนั้นแต่ในช่วงนี้เขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์เลยนะคะ ว้าวเขายังคิดถึงคุณอยู่เขายังตัดคุณไม่อยู่ตัดคุณยังไม่ขาดค่ะ Judgment อยากกลับมาในลักษณะแบบเพื่อนก็ได้คุยแบบเพื่อนก็ได้ แต่บางทีความรักความสัมพันธ์มันดูมันมีกำแพง มันเลยไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นคนรักได้ค่ะ อยากจะเป็นเพื่อนแต่ถ้าใครรอการที่จะกลับมาเป็นคนรักจะได้ไหม มีโอกาสค่ะ นะคะแต่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะไพ่บอกนะอาจจะเป็นชาวราศีกุมด้วยกันค่ะ แล้วก็ราศีตุลค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะเขาอาจจะเด็กกว่าคุณนะคะชาวราศีกุม เป็นคนที่มีเสน่ห์เลยล่ะ คนเข้าหาเขาเยอะ ขอไพ่หน่อยค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมค่ะ Five of Swords มันก็มีจุดบกพร่องอยู่เนาะ ไพ่บอกว่า5ดาบถ้าคุณได้พูดคุยกันก็มีการทะเลาะกันอยู่เนาะ3เหรียญก็ยังมีการช่วยเหลืออาจจะมีปากเสียงกันบ้างคุยกันไม่ค่อยดีค่ะ มีความคิดถึงกันในระหว่างที่นอนช่วงก่อนนอนมีคิดถึงอยู่นะ Six of Cups ค่ะมีไพ่ของการกลับมานะเห็นไหม แต่มันก็ยังมีอุปสรรคอะ มันยังไม่มีการยังไม่กล้ากลับมาต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า ด้วยใครสักคนหนึ่งที่มีตัวเลือกอยู่แล้วมีคนรักอยู่แล้วนะคะ ไพ่บอกว่า นี่ไงใครสักคนหนึ่งที่มีเจ้าของอยู่แล้วไพ่ The Emperor มันเลยเป็นการที่ว่าไม่สามารถที่จะกลับมาได้ ไพ่บอกว่าอยู่ที่ตัวคุณแล้วค่ะ คุณอยากกลับไหมหรือไม่อยากกลับ Four of Cups ต้องบอกว่าคนเก่ายังนึกถึงวันดีๆ เรื่องราวเก่าๆ ยังคิดถึงคุณอยู่ เพราะจริงๆ คุณเป็นคนดีคนคนหนึ่งเลยนะคะ ชาวราศีกุม แต่มันก็รู้สึกว่าคุณอาจจะมีกำแพงแล้ว เพราะไพ่ The Tower คุณน่าจะไม่เอาแล้วนะคะ ไพ่บอกว่าเหมือนคุณได้ผ่านพ้นมาจากตรงนี้แล้วอ่ะ คุณแฮปปี้แล้ว คุณมีความสุขแล้วณตอนนี้ คุณอาจจะมี คนรักแล้วก็ได้ ไพ่บอกนะ หรืออาจจะเป็นเขา มันเป็นแค่ได้ความคิดอะที่เหมือนจะกลับมาเป็นคนรักหรือกลับมาหากันไพ่ The Devil นะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันยังตัดกันไม่ขาด มันเหมือนเป็นห้วงที่ยังแน่นกันอยู่ แต่ว่าชาวราศีกุมรักตัวเองแล้วค่ะ แต่แค่แบบเหมือนใครสักคนหนึ่งที่ทำอะไรผิดไปแล้ว มันเหมือนมีกรรมมีเวรที่ยังต้องนึกถึงกัน แล้วเขาก็ต้องนึกถึงในลักษณะที่เขาอาจจะทำกับตัวคุณก็ได้ นะคะ มันเลยฝังและจำนะ แต่ถ้าจากไพ่ก็คือมันเป็นลักษณะที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันก็ดูเป็นไปได้ยาก แต่จะกลับมาพูดคุยในลักษณะแบบเพื่อนนี่ว่ามันโอเคกว่านะคะ มันอาจจะยากนิดนึง แต่ก็มีโอกาสเป็นเฉพาะบุคคลนะคะ ที่มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นคนรัก เพราะไพ่ขึ้นมา ไพ่ต้องบอกว่ามันเป็นระยะ ไพ่มันเป็นโดยรวม นี่ก็จะเปิดตามไพ่เลยว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้ มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็คะกันไป อาจจะเป็นเขาหรืออาจจะเป็นเราก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีมังกรค่ะ แล้วก็ราศีสิงห์ค่ะ แล้วก็ราศีเมษ นะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ค่ะ มาดูซิว่าคนรักเก่าอยากจะบอกอะไรชาวราศีกุมเอ่ย ขอไพ่ค่ะ ร่องรอยเลย เขาก็เหมือนคนที่แบบ ร่องรอย เหมือนเขาคอยให้ชาวราศีกุมใจเย็นขึ้น เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ใจเย็นนะ ดูจากไพ่เขาก็รอโอกาส นะคะ เหมือนอยากจะปรับความเข้าใจ คือสักวันหนึ่งคุณจะให้ อภัยเขาประมาณนี้ ยังมีไพ่บอกว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่แหละ แต่เขาก็อยากขอโอกาส รอโอกาสนะคะ แล้วแต่บุคคลนะ บางคนก็รอโอกาสลักษณะที่อยากจะขอโทษในความสัมพันธ์นี้ เพราะเขาคิดว่าชาวราศีกุมเนี่ยแหละเป็นคนดีทีเดียว เหมือนเพิ่งคิดได้นะ ขอไพ่ สรุปหน่อย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแหละ แต่ว่าแค่มันยังไม่ถึงเวลาของมันนะคะ ไพ่บอกว่ายังปิด อยู่อะ ยังไม่ถึงเวลา ว้าว ชาวราศีกุมไม่เอาแล้วอะไพ่เด่น ต้องบอกว่าชาวราศีกุมส่วนมาก ไม่เอา ดูสิ รอ นิ่ง ปิด ประตู เฉย แล้วนี่ไพ่ของการหยุด ใจแข็งมาก นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็คะกันไป อย่าจริงจังจนมากเกินไป ใครอยาก ดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ข้างล่างได้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ